ลูกนั้นเป็นลูกคนโต มีน้องหญิงหนึ่งคน แล้วก็น้องชายหนึ่งคน คุณพ่อเกิดในตระกูลเจ้าพระยา คุณปู่ร่ำรวยมาก มีบ้านใหญ่ที่สุดในตำบล มีที่ดินเป็นหนึ่งเป็นหมื่นไร่ แต่สมบัติทั้งหมดก็หมดเกลี้ยง เพราะพี่ชายและพี่สาวของคุณพ่อ ทำธุรกิจเจ๊ง คุณพ่อจึงหนีออกจากบ้านมาขับรถสิบล้อส่งของ โดยไม่ได้อะไรติดตัวมาเลย จนมาพบกับคุณแม่ของลูกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แรกๆคุณแม่ก็ไม่ชอบคุณพ่อ แต่ด้วย การติดตามงานอย่างต่อเนื่อง ทยอยส่งความรักกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดเลย ในสุด คุณแม่ก็ใจอ่อนยอมแต่งงานด้วย ในช่วงแรกๆที่มีลูกสาวสองคน ครอบครัวลำบากมาก จนมามีน้องชายคนเล็กก็ฐานะดีขึ้น และน้องชายก็เลยเป็นที่รักเป็นพิเศษของคุณพ่อคุณแม่ สมัยเล็กๆลูกน่ะ อยากเรียนหนังสือมากแต่คุณแม่บอกไม่มีเงินส่ง ต้องไปกู้เขา เสียดอกเบี้ย ทั้งๆที่ลูกคิดว่าท่านน่ะมีเงิน แต่ท่านไม่ยอมให้เรียนในโรงเรียน แต่ว่าให้ไปเรียนที่ร้านเสริมสวย ลูกก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ทำตามท่าน แต่ถึงอย่างไรก็แอบไปเรียนกศน.การศึกษานอกโรงเรียนจนจบม.สาม ครั้งหนึ่งลูก เคยไปเอาผ้าห่มสวยๆ ที่คุณแม่โชว์ไว้ ลูกน่ะไปเอามาใช้ คุณแม่น่ะโกรธมาก ลูกกำลังห่มผ้าห่มยังมีความสุข คุณแม่มาถึงด้วยความโกรธ ท่านตึบหน้าอกลูก จนลูกจุกเลยค่ะ ลูกจึงฝังใจมาก คุณพ่อคุณแม่เป็นคนอารมณ์ร้อนมาก มักจะตีลูกบ่อยๆเมื่อลูกทำผิด คุณพ่อจะจับลูกผูกข้อมือ แขวนไว้กับขื่อบ้านจนตัวลอย และใช้ไม้ตีอย่างแรง แรงมาก แรงจริงๆค่ะ ตีจนกว่าเนื้อจะแตกทุกครั้ง แล้วก็ด่าว่า ถ้าทำตัวไม่ดีหนีออกจากบ้านแล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านอีกนะ แล้วก็น้ำเกลือมาทาแผล ให้แสบๆ หลังจากนั้นก็ถูกจับลูกล่ามโซ่ไว้ สองสาม วัน ครั้งสุดท้ายลูกอายุสิบเจ็ดปีถูกตีและล่ามโซ่อีก ลูกอายมากและทนไม่ไหวจึงหนีไปหาคุณยาย คุณยายให้เงินลูกสามร้อย แล้วบอกให้ไปอยู่กับคนรู้จักที่กรุงเทพ ลูกเข้ากรุงเทพก็มาอยู่กับคนตัดเย็บเสื้อผ้าสามเดือน แล้วก็ค่อยๆขยับไปทำงานที่โรงงาน สองสาม ปี แล้วก็ย้ายไปเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ห้างสรรพสินค้า ลูกไม่เคยติดต่อที่บ้านอีกเลยแปดปี แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้สนใจลูกด้วยพอกัน ภายหลังน้องๆมาเรียนที่กรุงเทพ ลูกจึงได้ติดต่อทางบ้านบ้าง เพื่อขอเงินมาลงทุน ลูกก็ได้ทดลองทำธุรกิจด้วยตัวเองหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนครั้งหนึ่งกลับบ้าน แม่เรียกมาบอกว่า รู้ไหมเนี่ย แม่เนี่ยส่งเงินไปให้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาว่าตั้งแต่เกิดมาก็แล้วกัน ลูกตอบว่าไม่ทราบ ท่านก็เลยเอาเครื่องคิดเลขมา คำนวณกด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  อยู่ในครรภ์มารดาใช้ไปตอนนั้นออกมาใช้ตอนนี้เป็นอย่างนี้เรื่อย ส่งเล่าเรียนเออ แปลกดีเหมือนกันนะกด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 แล้วบอกว่าทั้งต้นทั้งดอกคิดสี่แสนก็แล้วกันเอามาใช้ด้วยแม่ ที่เอามาเลี้ยงลูกอะไรต่างๆเนี่ยแม่ไปยืมเข้ามานะ ทั้งทั้งที่เป็นเงินท่านเอง แต่ท่านก็ไม่บอกความจริง ชีวิตช่วงมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนี้ลูกลำบากมาก ลูกคิดเสมอว่า เราจะต้องดีกว่านี้ ต้องประสบความสำเร็จ จะต้องเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแถวหน้าให้ได้ แล้วก็มีคนมาชวนลูกไปขายประกันชีวิต ลูกทำงานประกันชีวิตมาเรื่อยๆ ก็เจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งเปลี่ยนมาสามบริษัท ลูกทุ่มเทตั้งใจมาก ไต่เต้าตั้งแต่พนักงานขายมาเรื่อยๆ จนขึ้นเป็นผู้จัดการภาค จนมีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณแสนบาทในปัจจุบัน ในปีสองห้าสามเก้าลูกก็ได้พบกับสามีของลูก เขาทำงานธนาคาร เป็นคนซื่อซื่อมาก อ่านตามที่เธอเขียนมานะจ๊ะ ซื่อซื่อมาก ใจบุญ มีศีลธรรม ชอบพาลูกไปทำบุญ ตามต่างจังหวัด วัดที่มีเกจิอาจารย์ดังๆ เขาตั้งใจว่าจะไม่แต่งงาน ดูบรรทัดต่อไปนะ แต่ด้วยความสามารถของลูก เขาจึงยอมแต่งงานด้วย อ้าว แล้วกัน จนในปีสองห้าสี่เจ็ดประมาณเดือนกรกฎาคม เพื่อนหลังบ้านมาชวนไปงานสัมมนามหัศจรรย์วันเปลี่ยนชีวิต เนื่องจากรถของลูกเสียพอดี แล้วก็ด้วยความเกรงใจ จึงไปขอสามีไปงานสัมมนา แต่สามีไม่ให้ไปบอกว่าคงจะเป็นระบบการขายแบบ เอ็ม แอล เอ็ม แน่เลย ลูกบอกไม่เป็นไรนะถ้าของไม่ดีเราก็ไม่ไปซื้อก็หมดเรื่อง เขาก็เลยให้ไป พอได้ไปฟังงานสัมมนาและได้ดูตัวอย่างรายการจานดาวธรรม ก็รู้สึกสนใจ แล้วก็ได้ติดจานดาวธรรมที่บ้าน จากที่สามีไม่อนุญาตให้ติด แต่พอติดจานก็ดูทุกวัน จนเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็โอ้ อ่านได้ไหมเนี่ย หลงรักหลวงพ่อมาก องค์ไหนก็ไม่รู้ ปกติสามีของลูกจะชอบไปวัดต่างจังหวัดที่มีเกจิอาจารย์ดังๆและยังเช่าวัตถุมงคลกลับมาเยอะจนเต็มบ้านไปหมด <laughs> แต่ว่าเมื่อมาเจอวัดพระธรรมกาย มาเห็นความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัด แล้วก็ได้ฟังธรรมะทางจานดาวธรรมแล้ว รู้สึกว่าใช่เลย นี่แหละสิ่งที่เราแสวงหากันมานาน เราได้พบแล้ว และหลังจากนั้นลูกมาวัดอย่างสม่ำเสมอเกือบทุกอาทิตย์ ทุ่มสุดตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำบุญทุกๆบุญ บุญเศรษฐีถาวร ชอบมาก เพราะอยากรวยถาวรสักที <laughs> บุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว บุญกฐินจักรพรรดิสร้างมหารัตนวิหารคต แม้เราจะมีรายได้มาก แต่ก็มีภาระที่จะต้องผ่อนบ้าน ส่วนรถก็เพิ่งจะผ่อนหมด แต่เราอยากทำบุญนี้มาก จึงตกลงกันเอารถไปรีไฟแนนซ์ เอาเงินออกมาทำบุญก่อน กลัวไม่ได้ทำบุญ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีหนี้เพิ่มเลยนะคะ กลับรู้สึกว่ามีความสุขมากมาก เพราะถ้าผ่านไปแล้วก็คงจะไม่ได้ทำ และเสาแก้วมหารัตนวิหารคดนี้เนี่ย เราก็ตั้งใจกันไว้ว่าจะทำให้ครบหนึ่งต้นค่ะหลวงพ่อ สาธุ ในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าสี่แปด ลูกก็ได้รับโทรศัพท์ที่สร้างความสะเทือนใจที่สุดในชีวิต คือ น้องสาวโทรมาบอกตอนห้าทุ่มยี่สิบห้านาที ว่าคุณแม่ได้เสียชีวิตแล้ว จากการยิงตัวตายถึงสี่นัด คือให้ชัวร์เลย ลูกตกใจมากแทบช็อก ร้องไห้ ทำอะไรไม่ถูก ความรู้ที่ฟังมาจากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาลืมหมดเลย แม้จะไม่ผูกพันกับแม่มาก แต่ได้ฟังหลวงพ่อ ว่า เราต้องกตัญญูเพราะท่านให้ชีวิตมา ถูกต้องจ้า ก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูก โทรไปถามพระอาจารย์ที่วัด ท่านก็ได้ให้สติ และก็แนะนำวิธีการต่างๆตามหลักวิชาที่หลวงพ่อสอน ลูกค่อยตั้งสติได้และก็ปฏิบัติตาม หลังจากนั้นสองวัน ลูกก็ได้นำปัจจัยมาทำบุญเสาแก้วจำนวน หนึ่งแสนบาทสาธุจารึกชื่อของคุณแม่ คุณแม่ของลูกท่านคิดอย่างไรจึงฆ่าตัวตายทั้งๆท่านรู้ว่าฆ่าตัวตายบาป ฆ่าตัวตายบาป แต่ยังฆ่า รู้แต่เล่นอะไรเงี้ย เหมือนชนไก่นี่เลย ปกติท่านก็เป็นคนที่อยู่ในบุญนะ เป็นอุปถากใหญ่วัดใกล้บ้าน ไปวัดทุกวันพระ ขณะวันเสียชีวิตท่านยังไปกล่าวนำถวายสังฆทานอยู่เลย คุณแม่ตายแล้วไปไหน มีกรรมอะไรจึงต้องมาฆ่าตัวตาย บนที่ลูกทำเสาแก้วจารึกชื่อคุณแม่ และสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้ท่าน ท่านได้รับหรือไม่ และมีข้อความใดฝากมาถึงพ่อและลูกบ้างคะ ก่อนท่านเสียชีวิตประมาณสิบวันลูกไปเยี่ยมแม่ แม่บ่นว่าอยากตาย ลูกก็กล่าวตำหนิท่านไปแรงๆว่าอย่าไปคิดอย่างนี้ ให้ดูจานดาวธรรมซะ แล้วก็ทำบุญเยอะๆเป็นเพราะเหตุที่ลูกไปตำหนิท่านหรือเปล่าคะท่านจึงฆ่าตัวตาย ลูกจะมีกรรมอะไรไหมคะ และทำไมท่านเสียชีวิตไปแล้วลูกก็ยังรู้สึกกลัวท่านมากค่ะ วันที่เผาคุณแม่มีเสียงนกร้องดังมาก และน้องสะใภ้เห็นเงาดำๆ ใช่คุณแม่ไหมคะ ถ้าใช่ท่านมาทำไมคะ จะบอกอะไรหรือเปล่า หรือเปล่านะ ทำไมครอบครัวคุณพ่อที่เคยร่ำรวยจึงมาหมดตัว และทำไมคุณพ่อจึงไม่ได้สมบัติอะไรมาเลย ลูกทำกรรมอะไรมาสมัยเล็กๆจึงโดนบังคับไม่ให้เรียนหนังสือ แถมถูกตี ถูกล่ามโซ่และลงโทษรุนแรงจากพ่อแม่ ท่านไม่รักลูกหรือคะ กรรมอะไรคะทำให้ลูกได้เรียนหนังสือน้อยและหนีออกจากบ้าน ต้องขวนขวายเองทุกอย่าง และด้วยบุญอะไรคะจึงมาตั้งตัวได้เมื่อตอนเป็นผู้ใหญ่แล้ว ทำอย่างไรลูกจึงจะมีทรัพย์มาสร้างบารมีให้ได้มากๆกว่านี้ จะต้องทำบุญอย่างไรคะ ชีวิตของลูกจึงจะราบรื่นไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่เป็นมาคะ สมัยก่อนลูกชอบดูฮวงจุ้ย และทำตามหลักฮวงจุ้ยมาโดยตลอด ฮวงจุ้ยเนี่ยมีจริงไหมคะ จริงๆแล้วคืออะไร มีผลกับชีวิตเราจริงๆหรือคะ ควรปฏิบัติตามหรือเปล่าคะ มาอีกแล้วฮวงจุ้ย สามีของลูกทำไมชอบไปหาพระเกจิอาจารย์ดังๆชอบเช่าวัตถุมงคลมาเก็บไว้เยอะๆเป็นเพราะกรรมอะไรคะอ้าว อ๋อเรื่อง case study เกี่ยวเรื่องกฎแห่งกรรมนะอ่าโอเคเอายอมผ่าน แล้ววัตถุมงคลเหล่านั้นช่วยชีวิตของลูกดีขึ้นจริงหรือเปล่าคะ ลูกและสามีในอดีตสร้างบุญกับหมู่คณะมันอย่างไรคะ ทำไมจึงเจอวัดครั้งแรกก็รักแล้ว รักวัดตั้งแต่แรกเจอ รักหลวงพ่ออุ้ยมีอารมณ์ตอบ <laughs> พูดบ่อยๆนะลูกชอบ รักการทำหน้าที่กัลยาณมิตร รักนะรักรักการทำหน้าที่กัลยาณมิตรเลย ลูกและสามีจะมีโอกาสไปดูสิทธิบุรีหรือเปล่าคะอ๋อ <laughs> เข้าใจถามอย่าง น้องชายมีลูกคนที่สองเลี้ยงไม่ไหว เขาเลยมาฝากเลี้ยงไว้ชั่วคราว <laughs> ลูกสงสารยังรับมาเลี้ยงไว้ตั้งชื่อว่านโม เป็นเด็กชายที่น่ารักมาก ลูกรู้สึกรักผูกพันกับเด็กมาก ในอดีตเราเคยทำกรรมอะไรร่วมกันมาคะ ลูกจึงต้องมาเลี้ยงเขาและรักเหมือนลูก และการเลี้ยงเด็กนี้เป็นอุปสรรคในการมาวัด สร้างบารมีหรือเปล่าคะ ลูกควรทำอย่างไรต่อไปคะจึงจะสร้างบารมีให้ได้มากๆก็สร้างมากๆสิลูก น้องสะใภ้คือแม่ของนโมมีกรรมอะไรที่เกิดมาไม่รู้ว่า พ่อแม่ที่แท้จริงของตัวเองเป็นใคร แล้วจะมีโอกาสเจอกันไหมคะ อืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา
ี
คุณแม่ของลูกฆ่าตัวตาย ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นบาป เพราะกรรมในอดีตแม่เคยปล่อยเงินกู้แล้วลูกหนี้ไม่อาจหาเงินมาใช้ จึงบีบคั้นให้ลูกหนี้เอามาใช้ จนลูกหนี้ซึมเศร้าเฉาชีวิต เลยฆ่าตัวตาย ดังนั้นเมื่อกรรมตามมาส่งผล จึงทำให้คุณแม่เบื่อชีวิตคิดอยากตายแล้วก็ฆ่าตัวตายในที่สุด เมื่อคุณแม่ตายไปใหม่ๆเจ้าหน้าที่ก็พาไปอยู่หน้าลานโรงพิพากษา เพื่อรอคอยการพิพากษา บุญที่ลูกทำให้คือพระธรรมกายประจำตัวและจารึกชื่อท่านที่เสาแก้วพันปี ก็จะช่วยปิดอบายให้ท่านไม่ต้องไปโดนลงทัณฑ์ ตอนนี้ยังไม่ถึงภาพนี้นะจ๊ะเป็นแต่เพียงว่าถ้าเข้ามาอยู่ณตรงนี้ ท่านจะไปเจออย่างนั้น อันนี้หมายถึงอย่างนี้แต่ตอนนี้ท่านยังอยู่ อยู่ข้างหน้าลานอยู่ ซึ่งบุญทุกบุญที่ทำให้ท่านและที่ที่ท่านทำ ก็จะช่วยท่านเป็นกุมพันธี ฉันจตุมหาราชิกามีรูปร่างสง่างามอย่างที่เห็นนั่นแหละจ้ะ โดยจะไปทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่หญิง ในยมโลก แล้วก็ สลับกับการไปอยู่ชั้นจตุมหาราชิกาตอน พักออกจากเวร ซึ่งยังไม่ได้กำหนดเวลาว่าเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไป ในโรงพิพากษาแต่อยู่หน้าลาน ของโรงพิพากษาอยู่เพราะนั้นก็มีความสง่างามอย่างนี้แหละ ตอนนี้ยังอยู่หน้าลานพิพากษาอยู่ไม่มีข้อความใดๆฝากมาถึง เพราะยังเซ็งชีวิตอยู่ โดยกรรมดังกล่าวบีบคั้น ท่านตายเพราะวิบากกรรม เก่าดังกล่าวของท่าน ไม่ได้เกี่ยวกับที่ลูกไปเป็นกัลยาณมิตรให้ท่าน แต่ที่ลูกกลัวเพราะเดิมก็กลัวท่านอยู่แล้ว ก็ก็มีความคิดว่าตัวเองเนี่ย ไปตำหนิให้แม่เสียใจเลยกลัวท่านจะโกรธ วันที่เผาคุณแม่และน้องสะใภ้เห็นเงาดำๆนั้นก็เป็นเรื่อง คิดไปเอง เงาดำๆก็มีเรื่อยเลย เดิมครอบครัวคุณพ่อร่ำรวยแต่ตอนหลังหมดตัว เพราะบุญเก่าหมดจึงไม่อาจจะรักษาสมบัติไว้ได้ อีกทั้งตัวพ่อเองทำทานมาน้อย จึงไม่ได้รับสมบัติอะไรมาเลย ในอดีตนั้นเวลามีคนมาชวนทำบุญก็รับปากที่จะทำ แต่พอถึงเวลาจริงๆกลับไม่ทำ แต่ถึงอย่างนั้นบุญที่รับปากว่าจะทำยังส่งผลให้ไปเกิดในตระกูลร่ำรวย ให้ได้ alert ชั่วคราว แต่ทานที่ไม่ได้ทำเลยไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ทรัพย์ พ่อแม่รักตัวลูก แต่กรรมของลูกน่ะบีบคั้นตัวเอง คือ ในอดีตลูกน่ะเป็นคนมีฐานะดี ในสังคมเกษตรกรรม เป็นคนไม่ชอบให้ลูกหลานเรียนหนังสือเพราะกลัวจะเสียเวลาทำไร่ไถนา อีกทั้งเป็นคนดุเมื่อโกรธใครแล้วก็จะสั่งทุบตีหรือไม่ก็ตีเองบ้าง ดังนั้น ภาพสิ่งที่ลูกได้เจอในปัจจุบันก็คือภาพในอดีตของลูกนั่นแหละจ้ะ ในอดีตเมื่อลูกทุบตีลูกหลานตอนโกรธแล้ว ทำให้ลูกหลานทนไม่ไหว ต้องหนีออกจากบ้านไปวิบากกรรมนี้จึงทำให้ บีบคั้นให้ลูกต้องหนีออกจากบ้านไม่อยากอยู่บ้าน แต่บุญที่ทำไว้ในพุทธศาสนาและหมู่คณะ ในครั้งที่เคยเจอกัน ทำให้ตั้งตัวได้ในภายหลัง เมื่อบุญนั้นมาส่งผล แล้วก็ทำให้กลับมาเจอหมู่คณะได้หมู่คณะอีกได้มาสร้างบุญร่วมกันอีกจ้ะ ลูกต้องสร้างบารมีอย่างเต็มที่ทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้ได้ตลอดชีวิต ชีวิตจึงจะราบรื่นไม่ขึ้นขึ้นลงลง ฮวงจุ้ยก็คือหลักปฏิรูปประเทศคือสัปปายสีได้แก่อาหารบุคคลธรรมอาวาสหรือสถานที่อยู่ ให้เป็นที่สบายฮวงจุ้ยก็อยู่ในระดับธรรมอาวาสให้เป็นที่สบายนั่นแหละจ้า อยู่แล้วสบายกายสบายใจ ก็จะคิดอ่านอะไรได้ดีชีวิตก็รุ่งเรือง ถ้าเป็นการค้าก็ดูทำเล ทำเลทอง แต่หลักสำคัญคือบุญซึ่งอยู่กลางทำเลธรรมที่ศูนย์กลางกาย มาอยู่ตรงนี้แล้วใจสบายบุญไหลผ่านก็จะทำการอะไรสำเร็จ ฮวงจุ้ยตรงนี้สำคัญมากนะจ๊ะ สามีมีความชอบส่วนตัว ที่ชอบไปหาเกจิอาจารย์ไปขอมงคลวัตถุ และเก็บสะสมไว้จำนวนมาก ก็เป็นเรื่องของคนใจบุญและมีอัธยาศัยนี้ติดข้ามชาติมาจ้า วัตถุมงคลนั้นช่วยเราสบายใจบ้าง ส่วนหลักคือบุญที่เรากระทำผ่านมา และปัจจุบันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา มงคลจะเกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับการกระทำความดีของเราตามมงคลสามสิบแปดประการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเอาไว้เป็นหลัก ส่วนวัตถุมงคลนั้นเป็นแค่เครื่องเสริม ลูกและสามีเคยเป็นสามีภรรยากัน ได้เป็นกองเสบียงหมู่คณะในอดีต ถ้าจะไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษลูกต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญอย่างเต็มที่ สม่ำเสมอจนตลอดชีวิต แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรม บรมโพธิสัตว์ก็จะไปได้จ้า ปัจจุบันยังไม่มีลูก อยากจะมีลูก จึงรับลูกน้องชายมาเลี้ยงให้เป็นลูก เป็นการสงเคราะห์ญาติ อีกประการหนึ่งลูกน้องชายคนนี้ก็เคยเป็นญาติกันมาในอดีต และมีความรักและก็ผูกพันกัน ญาติเกิดใหม่ก็ตัวเล็กเนาะ เลยจำกันไม่ค่อยได้เนี่ย น้องสะใภ้หรือแม่ของหลานคนนี้ไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ที่แท้จริง เป็นภาพในอดีตของตัว ที่ยกลุงตัวเองให้กับคนอื่น แล้วก็ไม่ได้กลับมาดูแลเลย อย่าไปคิดมากเลยนะลูกนะ เราจะเกิดมาอย่างไรจากไหนไม่สำคัญมาเกิดมาแล้วก็ขวนขวาย ในการสร้างบารมีจะดีกว่าจ้า